อร่อย
สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
คุณผู้ชมคะวันนี้มอสมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารที่เราเห็นกันอยู่ตามริมทางเพื่อให้มีความเป็นระเบียบและมีความปลอดภัยซึ่งมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามาดูแลในส่วนนี้และหนึ่งในนั้นค่ะก็คือสำนักงานกสทช.ซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ เสาไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่ตามริมทาง นอกจากจะมีสายไฟฟ้าแล้ว ยังมีสายที่เรียกว่าสายสื่อสารอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์ และสายอินเทอร์เน็ตจากผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม นอกจากจะทำให้ทัศนียภาพไม่น่ามองแล้ว ยังไม่ปลอดภัยต่อประชาชนอีกด้วยล่ะค่ะ ด้วยเหตุนี้สำนักงานกสทช.จึงได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร การไฟฟ้านครหลวง ผู้ประกอบกิจการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าทำการลงพื้นที่เพื่อปรับปรุง แก้ไข จัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร ให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการรองรับปริมาณการใช้งานที่เพิ่มขึ้นในสังคมยุคดิจิทัล และการเป็นมหานครแห่งอาเซียนอีกด้วยค่ะ สำหรับหน้าที่หลักของสำนักงานกสทช.ก็คือการจัดทำแผนบูรณาการ ประสานงาน และสนับสนุนงบประมาณในการจัดระเบียบสายสื่อสาร ซึ่งการจัดระเบียบให้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อันได้แก่ การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นเจ้าของเสาไฟฟ้า ผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม เจ้าของสายสื่อสารต่างๆ กรุงเทพมหานคร กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขต และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ โดยในแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็มีความเห็นตรงกันที่ต้องการสร้างทัศนียภาพของบ้านเมืองให้สวยงาม ทั้งยังเล็งเห็นถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำให้โครงการนี้แม้มีความเร่งด่วน แต่ก็เต็มไปด้วยความราบรื่น มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างหน่วยงาน ส่งผลให้การดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆ มีความสะดวกรวดเร็ว เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงเมืองให้มีความน่าอยู่น่ามองมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแต่เดิมการมีสายไฟฟ้าและสายสื่อสารรกรุงรังแบบนี้ จะส่งผลให้เมื่อสายเกิดความร้อน ก็จะทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่าย แต่เมื่อมีการจัดระเบียบสายสื่อสารและสายไฟฟ้าลงดินแล้ว ก็จะทำให้การเกิดอัคคีภัยในอัตราที่ลดลง ส่งผลทำให้การดำเนินชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะโดยตั้งแต่เดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 สำนักงานกสทช.ก็ได้เริ่มการดำเนินงานจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารในบริเวณกรุงเทพชั้นใน ซึ่งเป็นพื้นที่เร่งด่วนที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และมีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจกันจริงๆค่ะนอกจากนี้ล่าสุดทางสำนักงานกสทช.การไฟฟ้านครหลวง ซึ่งเป็นเจ้าของเสาไฟฟ้า กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เพื่อดูแลและติดตามการรื้อถอนสายสื่อสารบริเวณซอยทองหล่อ ตั้งแต่ถนนสุขุมวิทถึงถนนเพชรบุรี ระยะทางรวม 5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นไปตามแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารปี 2565จากที่มีสายสื่อสารรกรุงรัง ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถนนสวยงามน่ามอง สมกับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของเมืองจริงๆค่ะและจนถึงตอนนี้ในภาพรวมของโครงการ ก็ได้มีการจัดระเบียบสายสื่อสารไปแล้วกว่า 200 กิโลเมตร และเมื่อรวมระยะที่จะต้องจัดทำทั้งหมดของปี 2565 ก็คือ 400 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าทำมาได้ครึ่งหนึ่งของเป้าหมายแล้วค่ะ จากระยะทางรวมทั้งหมดที่สำนักงานกสทช.ตั้งเป้าหมายเอาไว้คือ 800 กิโลเมตร ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ถือว่าเป็นกลุ่มพื้นที่เร่งด่วน โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถทำให้แล้วเสร็จได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยที่มีการแก้สายสื่อสารอย่างเป็นระบบ รวมทั้งยังเป็นการพัฒนากิจการโทรคมนาคม เพื่อรองรับการเติบโตของประเทศไทยในอนาคตอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงลงมือทำของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีสำนักงานกสทช.เป็นผู้รับผิดชอบหลัก ดูแลงบประมาณและประสานงาน เพื่อให้บ้านเมืองมีความน่าอยู่น่ามอง สมกับเป็นมหานครแห่งอาเซียนค่ะ สำหรับประชาชนทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ หากพบเห็นสายสื่อสารรกรุงรัง ดูแล้วไม่ปลอดภัย สามารถแจ้งได้ที่ call center สำนักงานกสทช.โทร 1200 ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม One Day Trip วันนี้ที่โมสพาคุณผู้ชมไปชมนิทรรศการงานจักสานนะคะ เพียรสารงานศิลป์แล้วก็มาปิดท้ายกันค่ะด้วยร้านบรรยากาศสุดคลาสสิกนะคะ อย่างบ้านยาหอมซานทิสในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ One Day Trip ของคุณให้คุ้มค่าแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ สัปดาห์หน้าโมสจะพาไปที่ไหนกลับมาติดตามกันได้ในรายการ Check In in Trend ค่ะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆไปชิมอาหารร้านอร่อยแบบวันนี้นะคะ แล้วก็พาไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆแบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ One Day Trip นะคะ เจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันศุกร์ 10:30 น.ทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะ วันนี้มดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ